สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่หกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันที่หก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ แต่น่าจะลงแนวทางของ ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดวันจันทร์นะคะ เป็นลาวพัฒนาค่ะของ อ่าปู่โคราชนะคะ ค่ะคุณผู้ชมปู่โคราชงวดที่แล้ว หลุดไปนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของเซียนอุดรนะคะที่เหลืออยู่ค่ะคุณผู้ชมของแอดจินเข้าบนล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตามต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีของเซียนอุดรแล้วก็ของปูศูนย์เจ็ดนะคะที่ยังบ่ลง แล้วก็จะลงรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะเหลือหลายเซียนอยู่ค่ะเดี๋ยว ค่อยๆเบิ่งตามๆกันไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอีกวันสองวันก็จะ อ่าบ่ค่อยว่างค่ะก็จะฝากลูกแนวทางให้โหลดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะได้เบิ่งกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีใครรู้เด้อว่ามันจะหลุดหรือจะเข้า ค่ะที่ได้มาเนาะค่ะถึงเขาหางวดแต่มันก็ยังมีหลุดอยู่ได้นะคะคุณผู้ชมบ่แม่นเซียน มือฉมังค่ะเป็นแค่เซียนสมัครเล่นค่ะคุณผู้ชม เป็นน้องไม้เนาะค่ะ แต่ก็บังเอิญเข้าบนเข้าล่างค่ะคุณผู้ชมนะคะส่วนของปู โคราชค่ะเพิ่นเคยเข้าหาหกงวดติดค่ะเพิ่นกับเข้าหกหกงวดติดแล้วก็หลุดแล้วก็มีเข้ามีหลุดมีเข้ามีหลุดเป็น เป็นระยะค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ใดที่ติดตามนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของปู่โคราชค่ะก็จะเห็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางที่ปู่ให้มาจากการคำนวณบ่หลายคู่ค่ะคุณผู้ชมบนเป็นบนล่างเป็นล่างเรื่องของปู่ ปู่โคราชเพิ่นให้ มีวิ่งบนวิ่งล่างแล้วก็มีจับคู่ให้บนจับคู่ล่างค่ะคุณผู้ชม มีแนวทางที่ลาวพัฒนาคล้ายๆเลขไทยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเลขไทยเพิ่น เพิ่นบ่จับให้ชัดเจนปานนี้เนาะค่ะเลขไทยยังมีบนล่างค่ะบนกันล่างล่างกันบนอยู่แต่ลาวพัฒนาค่ะบนเป็นบนค่ะคันบนก็คือบนอีหลีไม่บนอีหลีค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อกราบขอบพระคุณปู่โคราชนะคะที่ให้แนวทางมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมให้ได้ดูทางช่องจินตนา Channel นะคะแล้วก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามเบิ่งแนวทาง ทุกๆแนวทางค่ะ ของทางช่องจินตนานะคะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางมีสองแนวทางค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยสองแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ก็รู้สึกว่าเวลาไปเร็วเนาะ ว่าจะไป อ่าตามวัดว่าต่างๆให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนำแล้วก็ไปขอโชคลาภนำนะคะ แต่ก็คือสิบ่ได้ไปค่ะคุณผู้ชมรู้สึกเวลามันไปเร็วๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็วันที่ อ่าที่หกแล้วเนาะค่ะวันที่เจ็ดกะ มีธุระอีกค่ะคุณผู้ชม ส่วนวันที่แปดก็ยังติดธุระอีกวันที่เก้าก็ยังติดลูกค้าอีก วันที่สิบพักอยู่หนึ่งวันไม่รู้ว่าจะได้พักไหมนะคะวันที่สิบเอ็ดก็ไปต่อค่ะ ที่สิบเอ็ดก็ไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมศรีนครินทร์ขอนแก่น ค่ะสิบสองตรงกับวันเสาร์ จากสิบสองไปยังไม่รู้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าสิว่างพาคุณผู้ชมไปเก็บบรรยากาศบ่เนาะค่ะ กะเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหม้องใดก็ ไปเบิ่งพ่อบ่เซ็งเนาะค่ะเพราะว่าคันฟังแต่เสียงเว้ากะย้านคุณผู้ชมเซ็งเบื่อค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำเนาะค่ะแดด จ้าแห้งค่ะแต่ว่าก็บ่บ่ร้อนค่ะแดดจ้าแต่บ่ร้อน รู้สึกอากาศเย็นลงค่ะเหมือนจะเข้าหน้าหนาวค่ะ มีคนขับรถให้มื้อนี้เลยได้ถ่ายคลิปค่ะคุณผู้ชม ค่ะก่อนจะไปลงลาวพัฒนาเนาะค่ะมื้อนี้เสียเวลาไปเบิดมื้อค่ะบ่ได้ลงแนวทางให้คุณผู้ชมเบิ่งก็สิมาเล็งลงเอาตอนค่ำเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเป็นลาวพัฒนาค่ะจะฟ้าวลงลาวพัฒนาให้แล้วค่ะคุณผู้ชมก็เหลือของเซียนอุดร เหลือของอ่าแอดจิตลงไปแล้วค่ะแล้วก็ของเซียนอุดร แล้วก็ของปู่โคราชนะคะแล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชม ค่ะเหลืออยู่อีก นิดหน่อยค่ะอ่ะสู้ๆไปนำกันค่ะคุณผู้ชมบ่มีผู้มานผู้ปังแต่ค่ะคุณผู้ชมถ้าบ่มีเบิ่งต่อนะคะวันจันทร์ค่ะวันปราบเซียนนะคะเพิ่นแนวทางใดมาสิสิปังบ่ค่ะ วันจันทร์เป็นวันปราบเซียนนะคะ ปราบอยู่บ่ค่ะคุณผู้ชม กะจินตนา เห็นสูตรดับค่ะคุณผู้ชมดับบ่มานะคะงวดตะกี้นะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่าดับหกหกไม่มาว่าสั่นโอ้หกคอมกันเลยค่ะ หกสามหกเลยเนาะค่ะเป็นตามาอยู่ค่ะคุณผู้ชม ว่าเสียสูตรนั้นมาฝากคุณผู้ชมมาเลยบ่แมนจ่อยเนาะกับเอาตาม สูตรเก่าสูตรเดิมล่ะค่ะคุณผู้ชมเข้าเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดเนาะค่ะสู้ไปด้วยกันเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด ของปู่โคราชสินะกะสลับกันเข้าสลับกันหลุดค่ะมางวดนี้เข้างวดหน้าหลุดเนาะค่ะแต่ก็ไม่ได้หลุดทั้งหมดค่ะยังเหลือตัววิ่งอยู่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนของลุงทรงแล้วก็ของอ่าลุงเมืองเลยนะคะลุงเมืองเลยมาเปิดตัวใหม่ค่ะคุณผู้ชมจินตนาลงให้ไปแล้วนะคะแล้วก็ของเซียนอุดรเอ้ยเซียนอ้ายของหนุ่มภูพานแล้วก็ของ โอ้ยเหลือของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ด้วยจิตัวนี่บ่ทันได้ลงค่ะ ของอาจารย์ยอดกับท่านลงค่ะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เข้าสองงวดติดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หลุดนะคะ หลุดบ่แม่นหลุดค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาอยู่ แต่ตัววิ่งค่ะเข้าวิ่งเก้ากับหกเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าค่ะแต่ว่า อ่าตัววิ่งเพิ่นเข่าเนาะค่ะกอดข้อกัน ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ของเซียนอุดรของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะที่เหลือค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะทยอยลงให้ในมือนี้ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปธุระนะคะจะได้รีบลงให้เลยนะคะแล้วก็มาลุ้นกันบัดนี้คันมีเลขฝันค่ะคุณผู้ชม คันฝันแม่นเนาะค่ะเนาะฝันแม่นคือที่ผ่านมา ก็จะเอาเลขฝันมาฝากคุณผู้ชมมันเป็นจังคือจังสิอยากฝันอยู่ไหมคุณผู้ชม คันฝันก็สิเอาเลขฝันมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะเพราะว่าเลขฝันปังๆนะช่วงนี้ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะของปู่โคราช งวดวันจันทร์ที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะว่าปู่จะให้แนวทางมาปังบอนะคะไปดูด้วยกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะปู่โคราชนะคะ <coughs> ปู่โคราชมางวดวันที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชม วันที่เจ็ดนี้นะคะปู่ให้มาเป็นวิ่งสองกับสามค่ะ วิ่งสองกับสามบนล่างค่ะคุณผู้ชมมีบนเนี่ยค่ะสองบนล่างสามนะคะคุณผู้ชมวิ่งสองบนวิ่งล่างสามนะคะเพิ่นแยกให้ค่ะคุณผู้ชม อ่าล่างมีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าค่ะบนมีสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าเพิ่นเน้นบนค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะอันนี้ของปู่โคราชนะคะคุณผู้ชมค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาว่างทั้งช่องนะคะให้กับคุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางกันของกับลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ทุกๆงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็งวดวันที่สี่ที่ผ่านมาปู่ให้วิ่งเก้าค่ะวิ่งแปดกับเก้าค่ะคุณผู้ชม เข้าแต่ตัววิ่งนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม วันที่สองนะคะวันที่สองไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมวันที่สองออกศูนย์สี่แปดเก้านะคะ ศูนย์สี่ แล้วก็แปดเก้าค่ะคุณผู้ชมสี่แปดเก้า อ่า <coughs> ปู่ให้มาห้ากับหกค่ะ <coughs> แล้วก็วันที่ สามสิบค่ะคุณผู้ชม ปู่ให้มา หนึ่งกับสองค่ะเข่าทั้งหนึ่งและสองนะคะคุณผู้ชมแต่จับคู่ให้ไม่เข้าเพราะว่าผลออกสองแปดแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ดูนะคะ เป็นแนวทางของปู่โคราชงวดวันที่เจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมขอให้ทุกคนมันๆปังๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ทุกคนจงรวยจงมีความสุขสุขภาพดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ